ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยมาครับ หลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Lime Odyssey ไปเนาะ Lime Odyssey M ไปนะครับ ก็มีคนสนใจเป็นจำนวนมากเนาะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเขา Pre-sale กันยังไงเนาะมีคนสอบถามมาเรื่องนี้นะครับ แล้วก็แลกเหรียญยังไง เช็คราคายังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกกันเนาะ อันนี้ถ้าผมพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค อันดับแรกเว็บเช็คราคาเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เนาะเว็บเช็คราคาแล้วก็ เว็บพวก swap ราคาเนาะ เรามาดูที่ การแลกเหรียญกันนะครับ อันนี้ผมบอกเลยเนาะว่าเราต้องเชื่อมต่อกับ MetaMask เนาะกระเป๋า MetaMask ของเราครับ คือกระเป๋าตัวนี้เลย นี่เนาะกระเป๋าตัวนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะมีเหรียญนี้ผมซื้อมาในคลิปที่แล้วที่บอกไปเนาะ วิธีการ add token เดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับ ตัวนี้เราต้องมีกระเป๋าตัวนี้ก่อนนะครับอ่ามันจะเป็น Binance Smart Chain เนาะเราก็ทำการสมัคร MetaMask แล้วก็ ล็อกอินเชื่อมกับ อของ Binance Chain เนาะ Binance Smart Chain นะครับ คือโอนเหรียญจาก Binance มาแหละเนี่ย Binance ตัวนี้ที่ผมมีเนาะ ผมก็โอนจาก Binance มานะครับ ตัวนี้ ผมจะให้ดูนะว่าผมโอนมาเท่าไหร่ยังไง วันที่ถอนตัวนี้ประวัติเห็นไหมผมโอนไปแล้วนะครับนี่ ครั้งแรกนี้คือผมเอาทดสอบก่อนนะว่ามันโอนได้หรือเปล่า แล้วก็ครั้งที่สองผมก็โอนไปแล้วเรียบร้อย ก็สำเร็จนะครับ โอนเข้า MetaMask เนาะ MetaMask ก็คือมันจะให้ add book ตัวนี้ครับ ก็เรามาจัดการก่อนเนาะ ถ้าเราได้กระเป๋า MetaMask ตัวนี้มาแล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้ วิธีการเชื่อมต่อกระเป๋า MetaMask กับ Binance ทำยังไงครับ อันดับแรกก็ให้เรามาที่ Binance ก่อนเนาะ Binance ตัวนี้ให้เรามาคลิกที่คำว่าถอนเหรียญนะครับ เห็นไหมถอนเป็นคริปโตเนาะ คลิกใหม่ก็ได้ครับนะครับ เลือกเอา Binance เลย แล้วก็คลิกคำว่าถอนเนาะ ให้เรามาทำการ add ก่อนเนาะ add add บัญชีก่อนนะครับ จัดการบัญชี นี่ครับ จัดการบัญชีเนาะ มันก็จะให้เราทำการ add ไปนะครับ อันนี้ผม to bitkub แล้วก็ MetaMask เนาะ โอเค พอเรามาถึงหน้าต่างตัวนี้เนาะ หน้าต่างการจัดการ address ครับ ให้เรากดเพิ่ม address ตัวนี้เข้ามาเนาะ ตัวนี้ชื่อตัวนี้ชื่อ address คืออะไร คือชื่อที่เราจะพิมพ์เนาะ อย่างเช่นตอนนี้ผมมี to bitkub แล้วก็ to MetaMask ใช่ไหม ผมก็เขียนเป็น to อันนี้ก็ อ่ามี MetaMask เนาะ นะ เราทำอะไรไปก็ได้ครับ ประมาณนี้ นี่เลย เสร็จแล้วได้แล้วนะครับ ตัวนี้เหรียญที่เราจะส่งไปคือเหรียญในรูปแบบไหนเนาะก็เป็น บี เอ็น บี ตัวนี้ แล้วตัวนี้ล่ะก็คือ address นะครับ address ให้เรามาที่ MetaMask ตัวนี้เนาะนี่ครับ ให้เราทำการ copy ตัวนี้ copy ที่อยู่ account ตัวนี้ คัดลอกมันจะคัดลอกให้เราเนาะก็ให้เรามาวางไว้ตัวนี้เลย ส่วน network ตัวนี้คืออะไรครับ มันจะมี สอง รูปแบบเนาะก็คือ Binance Smart Chain แล้วก็ Binance แบบธรรมดาเนาะให้เราเลือกเนาะ Binance Smart Chain ครับว่าระบบมันจะเลือกอัตโนมัติแล้วมันจะลบลบออกเนาะให้เราคลิกนี่ครับ Binance Smart Chain ไป โอเค ส่วนตัวนี้ก็เลือกได้ครับว่าเป็นอะไรเนาะ Exchange เป็นอะไร อันนี้มันมันไม่จำเป็นเนาะว่าจะต้องใส่อะไรเราใส่อะไรไปก็ได้เนาะเช่นผมเอาเป็น wallet แล้วก็เป็นนี่ครับ MetaMask มันก็มีเลือกเป็น MetaMask แล้วก็ตกลงเสร็จสรรพแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ แล้วก็รับรหัสทางมือถือเนาะหรือว่าอีเมลที่เรายืนยันไว้นะครับ มันก็จะทำการเพิ่มมาให้เนาะโอเค อย่างเช่นนี้ผมได้ของ ทู bitkub แล้วก็ MetaMask มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นระบบ Binance Smart Chain ไหมเห็นไหม Binance Smart Chain นะครับ แล้วก็ทำการโอนปกติเลยนะครับ ก็เรามาที่กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็คลิกถอนใหม่เนาะเป็นตัวนี้ หา Binance Smart Chain ตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมถอนออกไปหมดแล้วเนาะ คลิกถอนแล้วก็ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วเราเลือกกระเป๋าก็ได้นะครับ ตัวนี้ Address Book ตัวนี้นะให้เราเลือกเลยเนาะเห็นไหมเราก็เลือกได้แล้วครับตัวนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยเรากดตัวนี้ไป กดใช่แล้วกดต่อไป ตัวนี้เราก็กดไปนะครับ อ่ะ กดตัวนี้ โอเค กดตัวลงไปนะครับ ผ่านก็คือตัวนี้ แล้วก็ใส่เป็น Binance ไปเลยเนาะจำนวนเหรียญที่เราจะโอนไปนะครับ มันก็จะทำการ confirm แล้วก็เข้ามาอยู่ในอ่าของ MetaMask ของเราเนาะ ตัวนี้ผมมีสอง Account นะครับคือ Account ตัวนี้นะตัวนี้เลย ตัวนี้มีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า เนาะ เอาไว้เป็นค่าแก๊สครับตัวนี้โอเคมันว่าโอนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เลยโอเค หมดแล้วเนาะวิธีการโอนเข้าไปนะครับ แล้วราคาตอนนี้มาดูที่ราคา ราคาตอนนี้ราคาร่วงนะ ราคาลงมาถึงแนวนี้แล้วล่ะ ใครที่จะเข้าก็เข้าได้ครับ ช่วงนี้ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ มาดูที่ราคาราคาประมาณหนึ่งวัน วันนี้ราคาร่วงเนาะนี่ครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ ใครจะเข้าก็เข้าได้ครับ ช่วงนี้กำลังถูกอยู่นะ ช่วงนี้ครับ มันมีแนว มันมีแนวรับอยู่นะ โอเค ใครจะเข้าก็เข้าได้นะครับ ส่วนเว็บที่จะ swap ล่ะ คือเว็บ Pancake นะครับ ตัวนี้ ผมจะทิ้งลิงก์มาให้เนาะ เว็บ Pancake นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินกับ MetaMask เนาะ ตัวนี้ผมล็อกอินแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ววิธีการจะ swap ยังไงครับ อันนี้เราก็เลือกเป็น บี เอ็น บี เหมือนเดิมเนาะ บี เอ็น บี ตัวนี้มันเลือกแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้เราก็เลือกเป็นเหรียญ ITAME ครับ พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ว่า ITAME ก็ได้เนาะ อ่า I T A M อ่ามันก็จะขึ้นตัวนี้ให้นะครับ หรือบางคนก็ว่ามันจะไปเป็นเหรียญอื่นเนาะ ให้เรามาที่เว็บนี้ก่อนก็ได้ครับ ให้เรามาที่เว็บนี้ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เนาะ BSC Scan นะครับ ตัวนี้เราก็ทำการ copy address ตัวนี้มาเลย copy มาเลยนะครับ แล้วก็มาที่เป็น Get Swap แล้วก็กดค้นหาเหรียญเนาะ เราพิมพ์ address ใส่เข้าไปเลยครับ ตัวนี้เห็นไหมมันก็จะขึ้นครับ แล้วก็คลิกแล้วก็ทำการ add มาเลยเนาะ พอดีผมทำการ add มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการซื้ออย่างเช่นเราจะซื้อหนึ่ง หนึ่ง บี เอ็น บี ตอนนี้ได้ อ่าหนึ่งสองศูนย์อู้คุ้มคุ้มนะครับ ถ้าซื้อหนึ่ง บี เอ็น บี ตอนนี้ ใครจะเข้าก็รีบเข้านะครับ ช่วงนี้ราคากำลังร่วงครับ เราเก็บได้ครับว่าเกมมันจะเปิดอีกทีก็ประมาณ อ่าปลายเดือนสิงหานู่นเนาะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เนาะวิธีการ swap นะครับ พอ swap เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ใน MetaMask ของเรานะครับ อ่าถ้าใครที่เหรียญมันมันไม่ขึ้นเนาะง่ายๆครับ ให้เราทำการเพิ่มโทเค็นนะครับ แล้วก็ทำการ Copy ตัวนี้ก็ได้นะตัวเดิมเลยใน BSC Scan Copy มา แล้วก็นี่ครับกดเพิ่มโทเค็นแล้วก็วางตัวนี้ไปเนาะมันก็จะขึ้นให้นะครับ อันนี้เห็นไหมโทเค็นถูกเพิ่มไปแล้ว มันก็จะขึ้นรหัสอะไรของมันเรียบร้อยเสร็จสรรพตามนี้เลยเนาะแล้วกดถัดไปถัดไป add ไปได้นะครับ มันก็จะโชว์แล้วเนาะโอเค อันนี้คือวิธีการเพิ่มโทเค็นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ราคาเหรียญโอเค เรามาพูดถึงเรื่องของการ Pre-sale กันดีกว่าเนาะอันนี้คือเขา Pre-sale รอบแรกไปแล้วเนาะรอบที่สองจะเปิดวันที่สี่สิงหานะครับ อีกประมาณ สองถึงสาม วันนะ อันนี้คือไอเทมใน Pre-sale รอบแรกครับ เขาก็มาตั้งราคาขายกันแล้วแหละ ขายแพงด้วยนะครับนี่ครับ ราคา Pre-sale มันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เหรียญใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะประมาณ ยี่สิบเก้าประมาณสามสิบ เหรียญครับ ก็ประมาณ สามสามเก้าประมาณ หนึ่งพัน นิดนะ แต่ตอนนี้ดูราคาครับ ราคามันเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ บางคนเป็นเท่าตัวเลยนะ อันนี้ประมาณสิบเท่าตัวนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นเยอะมากเนาะ นี่ครับ มีคนประมูลด้วยครับ แต่ว่าถูกไปเนาะก็ประมูลประมูลมาเขาก็ไม่เอาหรอกกลับมาที่ตัวนี้ก่อนเนาะ เรามาดูครับว่าเขาเปิดประมูลตอนไหนเนาะ กดที่ตัวนี้เนาะ นี่เลยครับ อันนี้ไม่ทันนะ อันนี้ไม่ทันครับ เขา Pre-sale ราคาอยู่ที่เจ็ดห้าห้านะ เจ็ดห้าห้าอ่า item นะครับ ราคาคือเจ็ด เจ็ดห้า item เราก็ล็อกอิน MetaMask ครับ มันจะมีให้ล็อกอินอยู่เนาะ อันนี้คือราคา Pre-sale นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า item เนาะก็คือเหรียญ item นะครับ นี่เราคลิกตัวนี้เลยนะครับ คลิกเลย คลิกเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาตรงนี้เนาะ หน้าต่างหน้านี้ก็เป็นพวกเอ่อ Pre-sale เห็นไหมอีกสองวันนะครับ อีกสองวันยี่สิบนาที มันจะเปิดให้ Pre-sale นะครับ เราก็ทำการล็อกอินตัวนี้เข้าไปเลยเนาะ แต่ตอนนี้มันปิดอยู่นะครับว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้มันก็จะเด้งไปหน้าต่างของ PancakeSwap นี่แหละ ก็ให้แลกเหรียญเนาะ ผมว่าผมจะลอง Pre-sale ดูเนาะเผื่อได้นะครับ เรามาดูครับว่า Pre-sale เวลาไหนเนาะ นี่เลยครับ Pre-sale วันที่สี่นะ สิบสอง ยู ที เอช นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเวลาของประเทศไทยเป็นกี่โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกเนาะ แต่เราเอาตามนี้ก็ได้ครับนี่ครับสองวันยี่สิบ อ่าสองวันสิบเก้านาที เราดูตรงนี้ก็ได้เนาะ มันจะ cooldown อยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ว่าวันที่สี่ก็เข้ามาเลยเนาะ นี่เลยเข้ามา มัน Pre-sale สี่รอบ อันนี้คือรอบที่สองเนาะ ราคาประมาณยี่สิบเก้าเหรียญนะครับ ราคาก็ลดลงเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารอบสองมันจะได้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าตัวใน Pre-sale Pre-sale มันจะได้อะไรบ้างเนาะ Pre-sale ที่มันจะได้ก็คือนี่เลยครับ อ่าฮีโร่สองดาวนะ ได้สองตัวครับ ได้ตัวนี้แล้วก็ตัวแพนด้าเนาะ แล้วก็อันที่สองก็เป็นสัตว์เลี้ยงครับ เป็นสัตว์เลี้ยง อันที่สามก็เป็นอาวุธ แล้วก็เป็นเกราะเนาะ rank S แล้วก็ rank เอส เอส นะครับ ส่วนอาวุธนี้ขายเป็น NFT ได้นะ ส่วนถ้าคนที่ Pre-sale ไม่ทันเริ่มเล่นสายฟรีก็จะได้แค่แพนด้าตัวโง่ตัวเดียวเนาะ นี่ครับ สัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ อาวุธกับชุดเกราะก็จะเป็นแค่ rank C นะครับ โอเค อันนี้ก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ มันอาจจะเป็น เซลสองพัน อี เอ คือจำนวน สองพัน ชิ้นนะครับ ของ NFT ที่มันจะปล่อยมาเนาะ พวก Pre-sale นะครับ สองพัน ชิ้น อันนี้เราก็มีโอกาสได้นะ พวกนี้ได้แล้วนะ หิน ตัวละคร สัตว์เลี้ยง พวกชุดนี่ พวกชุดแล้วก็พวกเกราะเนาะ อาวุธได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอาวุธที่เป็น rank เอส เอส นี้มันสุ่มให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สุ่มให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ครับ ส่วนตัวนี้ พวกนี้มันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ ส่วนอาวุธนี้ก็ skill ก็ลุ้นกันเอานะว่าจะได้อาวุธอะไรนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เลย วิธีการ Pre-sale เนาะ มันจะมีให้ล็อกอินอยู่ตรงนี้อยู่เนาะ ตอนที่มันเปิดมันจะให้ทำการ Connect กับ MetaMask นะครับ ทุกคนก็ Connect ไปได้เนาะ โอเค อันนี้คือวิธีการ Pre-sale นะครับ ก็ต้องมารอดูเนาะ อีกประมาณสองวันสิบเจ็ดนาที ก็ตั้งนาฬิกาไว้เลยก็ได้ครับทุกคน มันน่าจะประมาณเวลาสามทุ่มเนาะ วันที่สี่เวลาสามทุ่มนะครับ วันที่สี่เวลาสามทุ่มนะ ก็เข้ามาได้นะครับ วันที่สี่ตอนสามทุ่มเนาะ เข้ามาได้ครับ สองพัน N อ่า สอง แค่ สองพัน ชิ้นเนาะ มันจะปล่อย สองพัน กล่องนะครับ ว่ารอบแรกมันหมดภายในห้านาทีหมดโคตรไวเลยครับ ใครทันก็โชคดีด้วยเนาะ แต่คนที่ไม่ทันก็มารอลุ้นครับสี่รอบครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาบอกพูดถึงวิธีการ Pre-sale ประมาณนี้แหละ ก็ทำการล็อกอินตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะมีมาเชื่อม ส่วนลิงก์ตัวนี้ผมก็จะทิ้งไว้ให้เนาะ ก็เข้ามาศึกษาดูได้ครับ หรือว่าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำกันมาได้เนาะ อันนี้ก็เพิ่งเป็นเกมแรกที่ผม มาทำคลิปเนาะเกี่ยวกับเกม NFT นะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ